ครับ สวัสดีครับผม สวัสดี มื้อนี้ผมก็สิมาพาเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นเนาะครับ จะใส่เบ็ดมาแล้วครับนี่ปลา แม่เราได้คั่วแล้วเครื่องขนมเส้นครับน้ำยาเครื่องเฮ็ดน้ำยานะครับมีพริก ใบมะกรูด ขมิ้น ข่า ตะไคร้ หอม กระเทียมนะครับ ซ้ายครับ ซ้ายเคียงเดี๋ยวสิใส่ตีนไก่นำใส่เครื่องในไก่นำนะครับผมล้างอยู่ นี่นะครับน้ำกันเดือดจะมีน้ำปลาร้าไหมครับเฮ็ดน้ำยากะทิดอกแต่ว่าใส่ปลาร้าจักหน่อย อืมใส่ปลาร้านำให้นัวๆผู้ใดบ่มักบ่ใส่ก็ได้นะครับผม น้ำเดือดแล้วครับ แล้วเราใส่เตาถ่านนะครับผม เตาถ่านเดี๋ยวจะได้ใส่เครื่องลงไปเลยนะครับนี่เครื่องมัน ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปในหม้อใส่ครับ ใส่ขี้มิ้นบ่ต้องใส่เบิด ใส่ต้มให้เปื่อยๆก่อนครับ น้ำเดือด ใส่ลงไปแล้วเราก็จะใส่ปลาทีหลังนะครับผม ให้พริกให้หยังนี่รู้สึกว่าเปื่อยก่อนเราก็สิใส่ปลาเพราะว่าปลา สิเละก่อนนะครับปลาใส่ทีหลังน้ำเดือดๆจักหน่อยผักเปื่อยๆเราจะใส่ปลาตามนะครับ ไป เอาปิดฝาไปแป๊บนึงนะครับ ครับที่น้ำเดือดแล้วครับบัดนี้ใส่น้ำปลาร้านะครับบัดนี้น้ำเดือดแล้วใส่น้ำปลาร้าลงไปให้มัน นัวๆจัก สองคอรพีเนี่ยแหละครับผมให้น้ำขุ่นๆนัวๆครับ น้ำปลาร้าขาดบ่ได้ครับผม นี่ล่ะฟดแล้วเข้ากันจักหน่อย แล้วก็ใส่เครื่องในไก่นะครับนี่เครื่องในไก่ลงไป เครื่องในไก่ลงไปอันนี้ ต้มไว้ปลาใส่ทีหลังนะครับผม ปิดฝาก่อนบัดทีนี้ให้เดือดๆก่อนนะครับ ครับโอ้เริ่มเดือดเริ่มหอมแล้วครับ หอมน้ำปลาร้านะครับเราใส่ปลาร้ามันหอมนี่ครับผม เดี๋ยวแต่เดี๋ยวจะใส่ปลาครับเดี๋ยวต้มเราต้มตีนไก่ก่อนนะครับ ตีนไก่เราต้มคนละหม้อใช้หม้อต่างหากอันนี้ก็น้ำเดือดแล้วครับผม ต้มตีนไก่ก่อน ใส่ตีนไก่ ใส่หม้อนี่นะครับเราใส่เตาถ่านหม้อหนึ่งดำเรานี่นะครับผมของแท้ นี่ครับใส่ต้มตีนไก่เปื่อยๆเราค่อยๆหีมาใส่กันทีหลังบ่ต้องต้มใส่กันครับ ต้มตีนไก่ไว้ ใส่ไปเบิดเลยตีนไก่ ให้มันแซ่บๆนะครับผม นี่แหละใส่ตีนไก่ลงไป แล้วก็ใส่เกลือครับ เกลือจักช้อนหนึ่งใส่ลงไปเลยรอให้มันเดือดปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้รอให้มันเดือดเองนะครับผมแล้วเราสิได้ ปล่อยให้มันเปื่อยๆเราก็สิได้เอาออกมาให้มันเย็นๆแล้วก็สิไปใส่หม้อน้ำยานะครับผม ครับเอาเดือดแล้วใส่ปลานะครับ เครื่องในไก่ก็สุกแล้วเครื่องเขาก็เริ่มสุกแล้วครับผม ใส่ปลาลงไปเลย ปลาคอปลาคอ นี่ครับใส่ลงไป ปิดฝาไปครับบัดนี้รอบบัดนี้ก็จะเอาขึ้นปลามาแกะ ตำเครื่องแกงแล้วครับผม รอติดตามมาครับ ครับปรุงลงแล้วครับบัดนี้นี่ปรุงลงแล้ว ปรุงลงแล้วครับ
พี่น้องคนห่วยๆ
ปรุงลงแล้วเอาเครื่องในเฮาตักออกแล้วครับผมเครื่องในไก่เฮาตักออกแล้ว พอให้ตักให้มันเย็นครับตักปลาออกก่อน อืมตักปลาพักไว้ ปลาคอใหม่ๆมันเปื่อยง่ายปลาคอน้าเฮาครับ ตักออกก่อน ตักไว้มันเย็น เพราะบ่เย็นมันแกะบ่ได้นะครับผมมันร้อน เล็บหลุดเลยครับแกะร้อนๆนี่แยกออกก่อน แยกปลาออกเขาก็จะได้เทไอ้ น้ำมันนะครับผมเทเอากรองเอาเคียงไว้ให้ตำนะครับ เทเลยนี่เทลงไปเอาเคียงไว้ให้ตำ น้ำนี่เขาก็เอาไว้ใส่ได้ครับบ่ได้เอาทิ้งนะครับผม เทเครื่องเขาจะได้เครื่องตำ รอมันเย็นจักหน้อยก็จะได้ตำได้ปั่นนะครับผม จะได้ตำนะครับ ครับหั่นเลยครับผมหั่นเรียบร้อยแล้วเราจะใส่เครื่องปั่นนะครับบ่ต้องตำ เวลามันหน่อยครับผม <laughs> เฮ็ดแบบรวดเร็วเลยครับผมอืม ใส่ลงไปเลย
หิวแล้วพี่น้อง
เอามือหยุมรดนะครับผม ล้างมือสะอาดแล้วล่ะครับบ่เป็นหยังดอกต้มอีกฆ่าเชื้อคือเก่าไปต้มอีกคือเก่านะครับ บ่เป็นหยัง เราได้ได้ อ่านั่นมันอยู่ครับต้มเปื่อยๆนะครับ เนื้อปลาครับปลาคอเนื้อปลาขาวๆเลยครับ พอใหม่ๆนะครับ ใส่ลงไป หยอดน้ำที่เราต้มไว้นะครับผมใส่ไปนำ ปั่นที่แห้งที่ปั่นบ่ไปนะครับ ใส่จักหน่อย มันแห้งเกินมันติดไอ้เครื่องปั่นมันปั่นบ่ได้ครับปั่นบ่มันบ่หมุนครับมันสิติดมันสิห่าง นี่นะครับสูตรนี้สูตรคุณแม่ไสวครับ ต้องใส่น้ำปลาร้านำมันก็สิหอมนัวนะครับผมเดี๋ยวขอเวลาปั่นแป๊บนะครับผม ครับกะทิเดือดนะครับพริกแกงครับปั่นเรียบร้อยนี่ครับผมใส่ไปเลย
ห่วยๆพี่น้อง
มันห่วยๆเห็นบ่เนาะ ส่วนเดือดพวกลุๆๆเดือด นี่เดือดจากนี้นะครับเดือด ไว้เดือดครับผม ใส่นี่สักน้อยน้ำซุปเขาเนี่ยแหละ เดือด ปานภูเขาไฟลาวาครับผม คนให้มันเข้ากันร้อนเดี๋ยวจักแป๊บแล้วเขาจะใส่น้ำที่เขาต้มไว้นะครับผมใส่น้ำแล้วก็ที่จะปรุงเครื่อง ถ้ามันขุ่นเขาก็ใส่น้ำอีกถ้าคนมักขุ่นก็ไม่ต้องใส่น้ำหลายนะครับผม นี่นะครับ มารอเบิ่งมันเดือดเล็กน้อยนะครับผม โอ้หม้อเดือดนะครับที่นี่
อืม
เดือดที่นี่คุณ
พี่น้องก็ได้
รอผมเดี๋ยวเขาใช้น้ำนี่นะครับน้ำที่เขาต้มข่าตะไคร้เคี่ยงมาหั่นนะครับใส่ลงไปเลย ใส่ ลงไป ใส่เดี๋ยวเขาก็จะรอมันเดือดเขาก็จะปรุงเคียงนะครับผม เดือดนะครับผมนี่เดือดแล้ว เดี๋ยวเขาใส่เลยครับนี่ ชูรส ชูรสใส่ไปเลย เกลือ เกลือจักน้อยครับ ใส่ไป แล้วก็นี่ครับเพิ่ง ตีนไก่ ใส่ลงไปเลยครับ ลงไปเลย ถ้าต้มมันเปื่อยครับตีนไก่เนี่ยเปื่อยไป
ละลายในปาก
พักนึงแหละนี่ยุยนะครับผม ใส่ตีนไก่ แล้วก็จะใส่
โอ้ควรพี่น้องเอ้ยเหลียวเห็นบ่เนาะ
ตับ
ใส่ตับ
ตับครับใส่ลงไปเลยแบบนี้ ปรุงแล้วก็ ชูรสกับไปเกลือลงไปแล้ว ตอนน้ำปลาร้าเขาก็เค็มไปเลยนะครับผม นี่แหละเบิ้งแล้วครับเดี๋ยวรอให้มันเดือดเล็กน้อยจะได้ใส่ลูกชิ้นใส่ผักใส่อย่างนะครับผม
โอ้ แต่แซ่บแต่พี่น้อง
เดือดแล้วครับผุนหอม้บัดที่นี่
โอ พี่น้องเอ้ย
เอาไปห้วยใส่ลูกชิ้นนะครับบัดที่นี่ นี่ลูกชิ้น ชิ้นปลา ใส่ลงไปนะครับใส่ลูกชิ้นหลายร้อยลูกชิ้นสุกๆเขาก็จะใส่ผัก ใส่ผักก็จะได้ เอาลงปรุงลงก็จะได้พร้อมเสิร์ฟนะครับผม รอรับประทานเนี่ยผู้รอกับรออยู่ครับหิว น้ำลายแตกก็นะครับผม หิวแห้งนะหอมห่วยๆได้บัดหิวเข่าเหมือนกันนะครับผม ใส่ลงไปรอให้สุกเล็กน้อยน้ำเดือดๆแล้วเขาก็จะได้ ใส่ผัก นะครับ อืม รอก่อนนะครับใส่ผักเล็กน้อยให้มันหอม จะเสิร์ฟเด็ดเล็กน้อยนะครับผม ที่นี่ ลูกชิ้นกับ ฟูแล้วครับผมลูกชิ้นมันอันนี้ถ้าถึงน้ำถึงความร้อนไปแล้วมันก็จะตึงนะครับเดี๋ยวมันก็จะหดครับผม นี่ครับผมใส่ผักนะครับ ต้นหอมครับใบมะกรูดใส่ลงไปนะครับ อืม ใส่ลงไป หอมเป็นผักแค่นี้นะครับ ตีนไก่อยู่ข้างล่างๆผมครับผม อืม บ่อยนั่นไอ้ลูกชิ้นจืดอยู่กำลังฟูอ่างลางแข็ง นุ่มๆเลยนี่ ตีนไก่เปื่อยๆนะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผู้ซิมก็จีรอซิมนะครับผมนี่แซ่บบ่แซ่บรอติดตามนะครับผม ครับบัดทีนี้นะครับมาซิมแล้วครับบัดทีนี้
จ้า
นักซิมครับผมนี่มาเบิ่ง
มื้อนี้ พามากินขนมเส้นพี่น้องเส้นบ่ต้องใส่หลายจ้ะ
พูน บ่ต้องใส่เส้นหลายหรอกเน้นเครื่อง
บ่ต้องใส่เส้นหลายเบิ่งน้ำยาพี่น้องบุญนะ
โอ้น้ำยา
มาเด้อ
ครับอืม
เน้นๆน้ำยาพี่น้อง
นี่ก็ผักครับผมผักเกษตรเฮานี่นะครับข้างหัวเนี่ยครับบักทั่วทั่วผู้ กะหล่ำผักดองหัวปีครับทั่ว
เด
ครับผมผ้ม
อพี่น้องเพีย
อืมหอมห่วยๆได้ผมเอาไปเฮ็ดใหม่ๆหอนๆนะครับผม
โอ้ย เด้อจ้ามากินขนมเส้นน้ำกัน
ตีนไก่
พี่น้อง
อืม
มักผักกันไว้ก็ใส่
อืม
ดองก็ใส่
เฮ็ดกินครับวันหยุดก็เลยจะเฮ็ดกับข้าวกินเนาะครับผมทำอาหารกินกัน
มามาพี่น้อง
ฝนกินอยู่ข้างกัน
มื้อนี้บ่เป็นตาพานบ่
ข้างคลองหลังบ้านเลยนะครับผม อืม
อ
คลองกับน้ำไหล
ืม
เย็นๆเนาะครับ นี่อากาศดี
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บมาเลยจ้ะ
โอ้ แซ่บพอพูดเฮ็ดกับท่านได้กินอยู่เด้ซิมไปซื้อ
เด้อจ้ะผู้ใด อันบ่ทันได้กินข้าวเช้ากะมากินน้ำกันเด้อจ้ะ
ข้าวเช้าข้าวเที่ยงพร้อมกันเลยตอนนี้ เพิ่นเอา
มามาพี่น้อง
ข้าวเช้าข้าวเที่ยงพร้อมกันเลยครับตอนนี้ มัน เฮ็ดตัวที่เลี้ยวเนาะครับผม
ทั่วพี่น้องบ่ต้องหั่นกัดรสแซ่บ
อ่า กินผักได้ก็เรียกเอาเนาะครับ ผักบ้านเฮาก็หาน้ำหัวน้ำหยังนี่แหละซื้อก็ให้ไม่ได้ซื้อส่วนหน่อยเนาะครับผม น้ำขางหัวขางหยังก็ได้ปลูกถั่วพูบักถั่วก็
มื้อนี้วันหยุดก็เลยมีเวลาเฮ็ดขนมเส้นพี่น้อง
ก็ได้ปลูกไว้ก็ได้พอได้เก็บกินอยู่ครับหัวปีครับขอบสระนั่นแหละ
พี่น้องเอ้ยเด้อ
ขอบสระป้านะครับ ป้าเราปลูกก็ไปขอบสระก็ได้เก็บของเรามาพอได้กินนะครับผม หัวปี ที่ขาวๆ ผักดองกะหล่ำผักเกษตรนี่
โอ้ยขอใจมือเลยได้อพี่น้องแห่งตีนขอใจมือนะ
อืม ของแท้
อืม
โอ้ยอื่นน้ำลายน้ำลายแหละผู้กิน
แซ่บพี่น้องแซ่บ
ผู้อันไทยกับยาคือกันนะครับว่าจะกินน้ำกันกับกินไม่ได้ดอกครับผม
แซ่บ
มันบ่มีผู้ใดจับกล้องให้ กล้องก็ไม่มีผู้จับให้ดอกครับมัน
พี่น้องผู้ใด
กินกับ กินผู้เดียวกับแซ่บผู้เดียวแล้วเนาะครับผม
บ่ทันได้กินข้าวกะ มาเด้อจ้ะ บ้านบ่าวลูกอีสานเหนือ
โอ้น้ำยาจะที่กินเบิดนี่บรรยากาศกัดปุ่นเนี่ยครับ
อืม มาลองพี่น้อง
หลังบ้านมีเหมียง ไหล นะครับ
หัวปีจ้ะหัวปี
โอ้ยอื่นน้ำลายน้ำลายเลยคิดอยากระบาดที่นี่
มามามาพี่น้อง
กิน
แซ่บพี่น้อง
อืม
มื้อนี้วันหยุด
มันใส่สอมบ่คือดอกมันต้องกินมือซ้อนสั่นบวงเขามันค่อยสิคักขนมเส้น นี่นะครับแซ่บก็คือว่าแซ่บผู้ใดว่าแซ่บผู้เฮ็ดผู้ซิมก็ว่าแซ่บผู้เฮ็ดฉันได้ซิมอยู่ครับผม
แซ่บพี่น้องบ่แม่นบ่แม่นหิวข้าวเด้มันแซ่บ
ถ้าบ่ทันนั่น ถ้าผู้ใดทันได้ร้องก็มาร้องมึงเนาะครับผมอืมมาได้มาเที่ยวหาได้แล้วที่จัดให้นะครับ อืม
ผักหลายพี่น้องเด้อจ้ะ
คลิปนี้ก็
ผักกับน้ำหัวน้ำสวน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับผมคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า